สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาเอามาดูบรรยากาศในการเตรียมบอร์ดกันนะครับ จัดเตรียมบอร์ดโครงงานเครื่องแยกเหรียญเพื่อที่จะไปแข่งในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะมาช่วยเพื่อนๆจัดแต่งบอร์ดต่างๆ เพื่อให้ <laughs> สามารถเพื่อให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็กะว่าก็จะไม่ได้ขนาดนี้นะ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาช่วยก็เลยดูดีขึ้นหน่อย ก็ช่วยกันดีไซน์ช่วยกันออกแบบเพื่อใช้บอร์ดอันนี้เพื่อให้มันดูดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้แล้วก็ตามงบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าก็ไม่อยากให้ใช้งบจนเกินไปนะครับ ก็เลย <laughs> อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับฟิวเจอร์บอร์ดโครงงานในครั้งนี้ก็ตามที่ทุกท่านได้ทราบกันแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นโครงงานเครื่องแยกเหรียญและนับเหรียญอัตโนมัติจาก Maker Nano นะครับ ในโครงงานในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเอาเทคโนโลยีบอร์ดของ Maker Nano มาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อประหยัดเวลาในการคัดแยกเหรียญต่างๆนะครับ นี่คือฟิวเจอร์บอร์ดที่ได้ออกมานะครับ ในการจัดแต่งเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็หลังจากที่แต่งเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้ประมาณนี้ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะน่าพอใจครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ว่าในการแข่งครั้งนี้เนี่ยจะหมูหมูหรือเปล่า หรือว่าจะได้แค่ไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็การแข่งขันมันก็มีผลมันก็ไม่ได้สำคัญนะ แต่ว่าถ้าที่หนึ่งก็ดีเหมือนกัน แต่มันก็คงจะไม่ได้หวังอะไรมากมาย ก็จะทำพยายามทำให้เต็มที่ พยายามให้ทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลกันอีกทีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผม สวัสดีครับ